มะระปลูกด้วยน้ำระบบปลูกผักเลี้ยงปลาอะควาโปนิกก็จะงามแล้วก็ดกได้ประมาณนี้ วันนี้ทำไมแม่ต้องเปลี่ยนกระบะปลูกจากน้ำลึกถาดโฟมรากลอย เป็นดินเผามวลเบามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอะควาโปนิกกับแม่วันนี้เดี๋ยวช่วงตอนเย็นเนาะแม่กับพี่ไมเคิลเราจะช่วยกันเปลี่ยนกระบะปลูกน้ำลึกถาดโฟมรากลอยในอะควาโปนิกให้เป็นกระบะปลูกแบบ clay pebble หรือว่าดินเผามวลเบาเนาะเพราะว่าปีที่ผ่านมาก็คือเจอปัญหาว่าปลูกมะระช่วงตรงกลาง greenhouse แล้วก็ใบแล้วก็ยอดของเขาคือไปคลุมบล็อกแสงแดดไม่ให้มาที่กระบะปลูกอีกฟากหนึ่งนั่นเองนะใครที่ชื่นชอบการปลูกผักทานเองปลูกผักต่อยอดแล้วก็การเพาะเห็ดแบบนี้นะฝากกดติดตามไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปโผล่กันใน greenhouse กันเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ไมเคิลก็คือจะดึงแผ่นโฟมออกเนาะแผ่นโฟมจะช่วยในการพยุงแล้วก็ยึดรากของพืชผักในระบบปลูกผักเลี้ยงปลาอะควาโปนิกหรือจะเป็นไฮโดรโปนิกก็จะทำคล้ายๆกันนะสังเกตเนาะอันนี้แม่ก็คือเอาตอของต้นพริกออก ปกติแม่ปลูกพริกในอะควาโปนิก ล่าสุด อายุยืนสุดก็อยู่ที่ประมาณ3ปีที่แบบ ปล่อยเขาไว้แล้วก็พริกก็ยังทนอากาศหนาวจัดด้านนอกได้เพราะว่าน้ำในระบบอะควาโปนิกก็คือ ใช้น้ำจากการเลี้ยงปลาน้ำจะอุ่นๆเนาะทีนี้ต้นพืชผักเขาก็จะไม่ตายเนาะเพราะว่าเพื่อนๆก็จะสอบถามกันเข้ามาว่าอะควาโปนิกของแม่หรือว่าใน greenhouse ติดตั้งฮีเตอร์ด้วยไหมเนาะในปีที่ผ่านมาไม่ได้ติดตั้งฮีเตอร์เพราะว่า <laughs> ยกฮีเตอร์ไปไว้ในรถบ้านนั่นเองสังเกตดูน้ำเนาะหลังจากที่พี่ไมเคิลดึงท่อออกน้ำจะลดฮวบได้แบบนี้แม่รีบเอาต้นกล้าหรือว่าต้นพืชผักที่ปลูกถาดฝั่งนี้ออกให้หมดเนาะแล้วก็ ต้นกล้าบางส่วนอยู่ใน greenhouse นะอันนี้จะเป็น runner bean ถั่วฝักยาวยาวเลื้อย ต้นกล้าใน greenhouse รอดให้แม่ไม่มีที่เนาะทีเนี้ยเอาต้นกล้าไปวางไว้ด้านนอกปรากฏว่าตายเรียบนั่นเองนะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะดึงพวกพืชผักที่ ปลูกอยู่ในถาดโฟมรากลอยออกให้หมดเนี่ยค่ะ สำหรับตะกร้าสีดำเนาะทุกอย่างในอะควาโปนิกส่วนใหญ่เราจะ เรียกว่าประหยัดต้นทุนในระยะยาวเนาะส่วนใหญ่ก็คือจะเอามาล้างทำความสะอาดใช้ต่อไปได้เรื่อยๆ อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับวัสดุอุปกรณ์ที่เราลงทุนในตอนแรกด้วยเนาะ แม่ดึงตะกร้าออกให้หมดแล้วก็อย่างเวลาได้มาทำแบบนี้ก็คือเราจะได้เอาพวกวัสดุพวกนี้เนาะไปล้างทำความสะอาดเพราะว่า อย่างพืชผักบางอย่าง ยกตัวอย่างพริกที่อาคแม่บอกไปเมื่อต้นคลิปเนาะ พริกก็คืออายุค่อนข้างยืน หลายปีทีเนี้ยเราจะไม่ได้ถอดแผ่นโฟมออกมาล้างทำความสะอาดบ่อยๆนั่นเองนะ สังเกตเนาะน้ำก็คือเราจะไม่ได้ปล่อยทิ้งนะก็คือน้ำก็จะอยู่ที่ระดับที่เราต้องการแล้วก็ก่อนที่เราจะมาเปลี่ยนกระบะปลูกน้ำลึกถาดโฟมรากลอยเป็นดินเผามวลเบาเพราะว่า สังเกตด้านหลังพี่ไมเคิลก็คือพระอาทิตย์ตกจะอยู่ฝั่งโน้นเนาะทีเนี้ยแม่มาปลูกพืชผักอยู่ตรงกลางก็คือปลูกมะระในปีที่ผ่านมาตรงกลางทำให้แสงแดดเนาะเข้าไปบล็อก พืชผักที่อยู่ในกระบะฝั่งนี้เราก็เลยสูญเสียกระบะฝั่งนี้ไปเลยเนาะเพราะว่าไม่มีแสงแดดให้พืชผักนั่นเองเพราะว่า มะระก็จะ คลุมไปทั่วนั่นเองให้สังเกตพี่ไมเคิลเนาะ ก็คือพยายามเอาดินเผามวลเบา ที่เทใส่กระบะเนาะ พยุง ท่อสีน้ำตาลไว้เพราะว่าท่อสีน้ำตาลก็คือจะเป็นการลักน้ำที่เรา DIY เนาะให้ควบคุมระดับน้ำขึ้นน้ำลงทีเนี้ยเราต้องรู้ก่อนนะว่ากระบะเนี้ยเราจะปลูกอะไรแล้วก็ต้องการให้รากของพืชผักจุ่มอยู่ในน้ำประมาณไหนเพราะว่าคุณสมบัติของ clay pebble หรือว่าดินเผามวลเบาเขาจะลอยน้ำเนาะ อันนี้ก็จะเป็นดินเผามวลเบาหรือว่า clay pebble ที่มาจากกระบะปลูกอีกฟากหนึ่งที่แม่เคยปลูก rainbow corn หรือว่าข้าวโพดสายรุ้งนั่นเองนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหน เอา clay pebble หรือว่าดินเผามวลเบาออกจากถุงมาใช้ในครั้งแรกส่วนใหญ่เนาะจะแนะนำให้ล้างเอาขี้ฝุ่นออกประมาณ3รอบเพราะว่าไม่งั้นระบบ น้ำวนหมุนเวียนในอะควาโปนิกก็จะกลายเป็นน้ำขุ่นนั่นเองอันนี้ก็คือพยายามเติม ดินเผามวลเบาไปให้เต็มกระบะแล้วก็สังเกตเนาะเนี่ยค่ะเขาลอยน้ำอยู่นะ คุณสมบัติของ clay pebble เขาจะมีความโปร่งด้านในเพราะว่าเขามีการอัดด้วยเรียกเป็นเป่าแล้วกันเนาะเป่าด้วยความร้อนสูงจนกระทั่งด้านในเขาเป็นโพรงเล็กๆที่ระบายน้ำได้ดีนั่นเองเวลาปลูกพืชผักเนาะออกซิเจนก็จะไปที่รากของพืชผักนอกจาก จะช่วยยึดรากของพืชผักแล้วเขาจะมีคุณสมบัติที่เลียนแบบธรรมชาติก็คือเลียนแบบดินนั่นเองเพราะว่าเราจะไม่ใช้ดินในอะควาโปนิกเนาะแม่โกยๆพยายามทำให้ราบเรียบนั่นเอง เพื่อนๆจะสังเกตเนาะเดี๋ยวจะมีน้ำขึ้นน้ำลงไปเรื่อยๆเพราะว่าจะควบคุมโดยอาการลักน้ำท่อสีน้ำตาลที่เพื่อนได้เห็นในช่วงต้นคลิปหรือว่ากลางคลิปเนาะ เดี๋ยวจะมีคำถาม เพราะว่าเมื่อกี้เนาะดินเผามวลเบานะ อันนี้น้ำลดอีกละ ดินเผามวลเบาที่พี่ไมเคิลเอามาเท อันนั้นก็คือจะเป็นถุงเก่าที่เราเปิดใช้แล้วเนาะก็เลยจะเทใส่กระบะได้เลยโดยที่ไม่ได้ล้างนะ แต่ว่าแม่เคยทำคลิปรีวิวดินเผามวลเบาให้ไปแล้วเนาะว่าซื้อจากไหน คุณสมบัติเขามีอะไรบ้าง แล้วก็วิธีการใช้งานเนาะก็คือล้าง ทำความสะอาดหลายๆรอบก่อนที่จะเอามาใช้ในระบบนั่นเองช่วยกันทำมาหากินนะคะ <laughs> สองตายาย จะสังเกตว่าดินเผามวลเบาเขาขึ้นมาไม่ถึงริมหรือว่าตรงใกล้ๆขอบเนาะเพราะว่าหมดแค่นี้นะทีนี้ พี่ไมเคิลก็เลยออกแบบเนาะว่า เราต้องลดระดับน้ำต่อไม่งั้น clay pebble หรือว่าดินเผามวลเบาเขาจะไปลอยอยู่ในน้ำเนาะเวลาเราปลูกพืชผักเดี๋ยวเขาจะไม่ยึดรากของพืชผักเพื่อ <laughs> รากของพืชผักก็จะลอยขึ้นมาพร้อมๆกับดินเผามวลเบาได้ อันนี้ก็คือไปตัด ท่อเนาะ ไปตัดกาลักน้ำที่เป็นท่อสีดำที่อยู่ด้านในนั่นเอง เรียกเป็นไส้ของกาลักน้ำแล้วกันเนาะ คร่าวๆได้แบบนี้พอได้ระดับที่ต้องการแล้วเนาะ ถ้าเพื่อนๆได้ทำระบบเองจริงเนาะเราก็คือต้องเผื่อพื้นที่ด้านบนด้วย เพราะว่าเราจะไม่ให้ระดับน้ำอยู่ระดับเดียวกันกับ clay pebble หรือว่าดินเผามวลเบาเลยไม่งั้นเนาะ จะเป็นตะไคร่น้ำได้นะมาดูผลผลิตปีที่ผ่านมาของเรากันเนาะ อันนี้จะเป็นที่แม่ออกแบบแล้วก็ปลูกไว้ตรงกลางเนาะ ต้องบอกว่าทุกอย่างเนาะไม่มีความล้มเหลวใดๆทั้งสิ้นนะถึงแม้ว่า ปลูกช่วงตรงกลางแล้วก็เขาไปบล็อกแสงกระบะปลูกฝั่งที่แม่กับพี่ไมเคิลเราเปลี่ยนจากน้ำลึกเป็น clay pebble เนาะ ทุกอย่างคือประสบการณ์แล้วก็การเรียนรู้แต่ว่าบางครั้ง การเรียนรู้อาจจะใช้ทุนเยอะอาจจะใช้เวลาเยอะขึ้นอยู่กับเราเนาะแต่ทีเนี้ยถ้าเราเรียนรู้แล้วนะ เราก็คือทำให้มันดีขึ้นดีขึ้นในแต่ละปีเนาะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ชื่นชอบระบบปลูกผักเลี้ยงปลาอะควาโปนิกการปลูกผักทานเองปลูกผักต่อยอดแล้วก็การเพาะเห็ดเนาะสามารถ add ไลน์ OA มาเป็นเพื่อนได้มีคำถามอะไรสามารถฝากไว้ในไลน์หรือฝากไว้ใต้คอมเมนต์ได้เดี๋ยวแม่จะมาตอบคำถามให้ทุกคนเด้อค่ะ